สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอศรีวิไล ร่วมกับบรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีวิไล ได้ดำเนินงานจัดโครงการ 2 เมษายนวันรักการอ่าน โดยมีกิจกรรม บันทึกการอ่าน การแข่งขันคาโหด การแข่งขันสารานุกรมไทย และได้มอบใบเกียรติบัตรให้กับอาสารักการอ่าน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีวิไล บ้านหนังสือชุมชน สกร.ระดับอำเภอศรีวิไล ได้จัดการดำเนินโครงการบ้านหนังสือชุมชนทั้ง 5 ตำบล ได้แก่ตำบลศรีวิไล ตำบลชุมภูพร ตำบลนาสิงห์ ตำบลนาแสง และตำบลนาสะแบง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 11 มีนาคม คณะครูสกร.ระดับอำเภอศรีวิไล จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการ STEM for Health สูงวัยอย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณภาพ ณ สกร.ระดับตำบลนาสะแบง วันที่ 14 มีนาคม สกร.ระดับตำบลชุมภูพร ได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการคัดแยก ส่งคืนฟื้นโลก สถานที่จัดงาน ศาลาประชาคมหมู่ที่ 5 บ้านพรสวรรค์ ตำบลชุมภูพร สกร.ระดับอำเภอศรีวิไล จัดโครงการปลูกผักสวนครัว รอบรั้วกินได้ ณ บ้านดนเกษมพัฒนา หมู่ที่ 5 ตำบลนาแสง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ระหว่างวันที่ 8-9 มีนาคม สกร.ระดับอำเภอศรีวิไล ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนศรีวิไลวิทยา วันที่ 10 มีนาคม คณะครูสกร.ระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมบรรณาธิการข้อสอบปลายภาคเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 21 มีนาคม นายมนตรีสนทา ได้รับมอบหมายนำนักศึกษาเข้าสอบ e-exam ณ สกร.ระดับอำเภอพรเจริญ ระหว่างวันที่ 25-27 มีนาคม สกร.ระดับอำเภอศรีวิไล นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชน สกร.รุ่นใหม่ หัวใจพอเพียง ณ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ 24 มีนาคม คณะครูสกร.ระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ออนไลน์ ให้กับครูผู้สอนคนพิการครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 การประชุมสัมมนา ระหว่างวันที่ 19-21 มีนาคม คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไลจัดโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ณ สกรระดับอำเภอภาชี ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระนครศรีอยุธยา และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 1 เมษายน คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไลเข้าร่วมวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ 133 ปี ณ ห้องประชุมศรีบึงกาฬ โรงเรียนบึงกาฬ งานภาคีเครือข่ายและงานอื่น ๆ วันที่ 5 มีนาคม นางสาวบันทราวันชำนิยัน ครูกศนตำบลศรีวิไลเข้าร่วมมหกรรมซ้ำนำซ่อมสุขภาพ ตำบลศรีวิไล ณ เทศบาลตำบลศรีวิไล วันที่ 10 มีนาคม นางยุพาพรวงกอ และนางสาวอมราทิพย์จร ร่วมบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือ ตามโครงการตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ ตำบลนาสะแบง วันที่ 25 มีนาคม นายมนตรีสนทาได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมหารือวันสงกรานต์ ณ เทศบาลตำบลศรีวิไล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ